เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของ 4-Arms อ่ะสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ SIAM66 อ้าวมากับเกมนักธนูในตำนานนะครับ ยอดธนูมือหนึ่งมือเดียว ไม่ได้เล่นมานานแล้วเกมนี้ขอสอยดูสักทีหน่อยละกัน อ่ะเข้าสู่ในตัวเกมครับผมก่อนอื่นก็มาเลือก bet กันก่อน วันนี้เราเลือกที่90เลขมงคลอ้าวยิงไปดอกแรกไม่โดนว่ะสวยปึ๊ดสวยปัด ไม่โดนอีกแล้วดอกนี้โอ้โหไม่แตกว่ะโดนแต่ไม่แตกธนูมันตื้อไปหรือเปล่าวะ สวยมาก่อนเลยครับผมหนึ่งดอก 1,300นะ ต่อทุนต่อร่มหายใจไปต่อดอกนี้โอ้ยยิงโดนไหมสวย อีกทีโบ๊ะให้โอ้โห มาแล้วผมดอกนี้450โอ้โห ธนูสีดอกความมาอีกหนึ่งตัวว้าว scatter มา2ว่ะภาวนาให้มา3หน่อยเด้ออันนี้ก็เป็น5แถวเหมือนเดิมครับผม5แถว5แถวโบ๊ะบะ ไม่ใช่ยันอาจารย์หนูนะครับผมหมายถึงสล็อต5แถวของเรา ก็ ดูดีมีสกุลอยู่โบ๊ะดอกนี้สวยหวาย4ตัวแจมๆครับผมคุณผู้ชม แตกหนัก2ดอกแบบนี้ขอเพิ่ม bet สู้หน่อยละกันนะอาจ90อาจจะไม่หมัดไป120ไปเลย โบ๊ะให้คิว2คิว3ต่างหากถ้า2มันจะโดนได้ไงโอ้พลาดไปตาลายไปหน่อย โทษทีโทษทีโทษที โจ๊ะให้โอ้โหยิงไม่เข้าสักทีเลยเฮ้ยโอ้โห เข้าตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้ววงแล้ววายเฮ้ยไม่ใช่ scatter ไม่เข้าเลยเหรอดอกนี้ได้คิวอ่ะ ได้คิวมา5โยงไปธนูเขียวอีกหนึ่งในมา700เอาต่อสักหน่อยดอกนี้ยังไงสวยโอ้โหวาย4ตัวแม่เจ้าว้าวมาเลยก็บอกโอ้โห4980โอ้โหเอาละคุณผู้ชมอะไรมันจะขนาดนั้น เกินเบอร์เกินเลเวลแล้วดอกนี้ขอยัดขึ้นต่อครับผมขึ้นต่อ สวยโอ้โหอย่าบอกนะขอทีเถอะแม่จ๋าโจ้ให้ scatter 3ตัวครับผม bet 190เอ้ย180โอ้ เอาละผมโดดขยงเหยงขึ้นไป ดอกนี้โจ้ให้ไม่โดนธนูหักเลยไม่คมพอดอกนี้ก็หักอีกแข็งเกินเกาะอะไรวะเนี่ยไวเวเนียมหรือเปล่าโอ้โห อันนี้ไม่โดนนะโดนไว้แค่ตัวเดียว โดนไว้แค่ตัวเดียว ยิงเกาะไม่แตกเลยเจาะเกาะร้อยอยู่ไหน ไม่มีเลยครับคุณผู้ชมดอกนี้โอ้โหดอกเดียวก็เอา เก็บสะสมคูณ6คูณ6คูณ7ไหมโอ้โหสวยดอกนี้แจมผมว่ามาดีดอกนี้มาดีเอาแล้วครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องแบบนี้อ้าวโอ้โห 15,000 จางเบอร์ ขั้นต่ำเลยนะเนี่ยโจ๊กคูณ8โดนไหมสวย ต่อยอดต่อยอดต่อยอดเหลืออีก2ทีเหลืออีก2หมุนเหลืออีก2หมุนทำไงที่สุดท้ายโอ้โหสวย แจ่มครับผมดอกนี้อย่างไงดอกปิดท้ายดอกสุดท้ายแล้วด้วย ดอกสุดท้ายแล้วด้วยโอ้โห12,000อีกต่างหากว้าว เบลเลอร์เธอเบลเลอร์เธอดอกนี้โดนจังๆครับผมโอ้โห30,000ไม่อยากจะคุยก็คุยแม่งสักหน่อยละกันอะก็ประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่ากับยอดนักธนูมือหนึ่งในตำนาน เอาละก็ต้องขอเวลาถอนตัวกันละกันเดี๋ยวมันจะเลยเถิดรอนานเดี๋ยวบานไปวันนี้ไปก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปครับผมบ๊ายบาย